สวัสดีครับ สุขสำบายดีทุกทุกท่าน มื้อนี้บาวโบ้โซล่าสຽงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อยู่ถนนหมายเลข3เด้อพี่น้องถนนเส้นบ้านบึงแกลงพี่น้อง ตอนนี้บาวโบกะมาเห็นถนนที่เป็นเนินเขา พร้อมกันนั้นเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเด้อทุกท่านสะดุดในสายตา สะดุดในสายตาบาวโบผ่านมาได้มาเห็นพี่น้องเอ๋ย ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่เป็นคอนกรีตพี่น้องเสริมเหล็กอย่างดีตามที่บาโบได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นถนนเนินเขาพี่น้องคือจังแอ่งน้ำนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเกาะกลางถนนกะ เป็นร่องแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นร่องให้น้ำไหลพี่น้องเป็นร่องให้น้ำไหลนั่นเอง บาโบกะได้เห็นและก็ได้ผ่านมา ความประทับใจที่ตัวเองได้เห็น ถนนนอกจากจะเป็นความแข็งแรงพี่น้อง จะมีความแข็งแรงที่เป็นเสน่ห์ ของถนนบาวโบเองได้มาเห็น แยกตรงนี้พี่น้องเป็นแยกที่บาวโบมุ่งหน้ามาจากชลบุรีเด้อพี่น้องมาจากบ้านบึงเป้าหมายบาวโบเอง จะไปจันทบุรี ไปแถวๆทุ่งเบญจา ด้านซ้ายมือจะมุ่งหน้าไปทาง ระยองได้เด้อพี่น้องไปบ้านค่ายด้านขวามือตรงแยกไฟแดงจะไปเขาชะเมานั่นเองพี่น้องตรงไปชลบุรีบ้านบึงเข้าไปกรุงเทพมหานครพุ่นแหละ พี่น้องเอ๋ย บาโบผ่านมาสิ่งที่ตัวเองได้เห็นจะเก็บ ภาพบรรยากาศการเดินทางในเส้นทางที่ตัวเองได้ผ่าน ในเส้นทางที่ตัวเองได้ไป บนเส้นทางของถนนเมืองไทย งามหลายและประทับใจหลายพี่น้องเป็นภาพบรรยากาศที่ ตัวเองได้เห็น บันทึกการเดินทางของเส้นทางที่บาวโบได้ไป ฝากทักทายเด้อฝากทักทายพี่น้อง เพื่อนๆที่อยู่ทาง ภาคตะเวนออกของประเทศไทย หรือว่าทุกท่านที่อยู่ทาง ฝั่งลาวและก็ทุกท่านที่อยู่ในเมืองไทยทุกทุกท่าน บาวโบเองก็ถือว่าเห็นถนนคอนกรีต แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่า บาวโบเองเห็นรถบ่หลายบ่พี่น้องหรือว่าบาวโบบ่ค่อยได้มา จึงบ่เห็นภาพบรรยากาศของรถที่ เดินทาง เป็นเส้นสาย เห็นบางครั้งบางเวลา ที่รถติดไฟแดงแล้ว แล่นลงมา บนเนินเขา ที่เป็นสโลปสโลปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเห็นบ่พี่น้องถนนคอนกรีต ตรงร่องกลางก็เป็น ร่องที่เพิ่นออกแบบเนาะพี่น้องเนาะ โดยวิศวะ ให้น้ำไหล บ่ให้น้ำท่วมขังบนท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ คักหลายพี่น้องเอ๋ย ถนนเมืองไทย ถือว่าบ่าวโบเห็น บ่าวโบได้มา จึงเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาติล่ะ รถ 10 ล้อ รถเทรลเลอร์ กะสามารถแล่นไปโดยที่ถนนบ่ชำรุดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่าวโบเองก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ๋ย จักสิเว้าแนวใด อันนี้บ่แม่นการอวยเด้อพี่น้อง เป็นการถ่ายทอดในเรื่องราวของการที่ตัวเองได้เดินทาง ได้มาเห็น เพราะยังมีอีกหลายๆ ท่านที่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ในสิ่งที่บ่าวโบได้ไป เบิ่งเอาติล่ะ ภาพมุมไกลๆ พี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เป็นภาพที่บ่าวโบได้บันทึกมาให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้มาเห็นด้วยสายตาตัวเอง ถือว่าน่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์ใจหลายกว่านี้พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ตื่นเต้นหลาย เว้าไปกะลิ้นพันกันแหละทุกท่านเอ๋ย แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ บ่าวโบเองกะยังสิเดินทางหลายๆ พื้นที่ของประเทศไทย ฝากติดตามบ่าวโบเด้อพี่น้อง ช่วงกลางเดือนนี้บ่าวโบจะไปทางภาคเหนือของประเทศไทย ถ้ามีข้อมูลใดที่อยากจะให้บ่าวโบไปถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเองกะมีความยินดี เพราะว่าในพื้นที่ที่บ่าวโบไปกะบ่ฮู้ว่าหม่องใดเป็นจุดเด่น หม่องใดเป็นจุดที่ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ฝากทักทายเป็นกำลังใจกับทุกๆ ท่านเด้อที่ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ บ่าวโบเองก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ คอยแต่ส่งกำลังใจให้ บ่าวโบเองก็บันทึกในช่วงที่ตัวเองได้เดินทาง ได้ไป ได้เห็น พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ของเขตจังหวัดจันทบุรีแม่นบ่พี่น้อง เขาชะเมานี่ หรือว่าเป็นเขตระยอง บ่าวโบเองก็บ่มีข้อมูลเด้อพี่น้อง ถ้าท่านใดมีข้อมูลก็ซอยคอมเมนต์ใต้วิดีโอบ่าวโบให้แหน่พี่น้อง บ่าวโบเองก็จะได้เรียนรู้จากทุกท่านนั่นแหละ นี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่บ่าวโบได้มา บ่าวโบได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ภาพประทับใจหรือว่าภาพที่ตัวเองได้เห็น ก็ถือว่าเก็บกำข้อมูล อาจจะบ่เก่ง บ่าวโบจะโฟกัสบนท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวโบก็สิเดินทางต่อแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวโบสิลาทุกท่านไปด้วยภาพบรรยากาศและคลิปสั้นๆ ที่ตัวเองได้เดินทางบนถนนหมายเลข 3 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นถนนทางภาคตะเวนออกของประเทศไทย มุ่งหน้าไปทางจันทบุรี นี่แหละพี่น้อง แดนบูรพา บ่าวโบสิลาไปแล้ว ด้วยภาพบรรยากาศบนท้องถนนคอนกรีต คำเว้าคำจาใดที่เว้าบ่ถูกต้อง ขอโทษขออภัยเด้อทุกท่าน ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี สวัสดีครับ